เอาถามแต่วันนี้แต่ละคน fit firm หุ่นพร้อมกับการถ่ายแบบไงบ้างคะยากก่อน
ก็วันนี้คือจริงๆ Scarlett เราก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วกันแล้วนะคะคุณตันนะที่เราเปิด
ที่เข้า ปีที่ 2
อันนี้เข้าปีที่2
2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วค่ะที่เราเปิดกันมา
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาถ่ายทำในปีนึงผ่านไปแล้วก็เหมือนผลัดเปลี่ยนสิ่งต่างๆวิวัฒนาการต่างๆตัวต่างๆอะไรของ
ค่ะแล้วก็มีการอัปเดตรูปภาพให้มัน
บริษัทเรา
refresh ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
ที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์
เครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่
ต่างๆอันนี้ต้องให้น้องป่านอธิบาย
ใช่ค่ะ ก็เป็นธุรกิจที่ปลากับพี่ชาติแล้วก็คุณตันนะคะร่วมกันทำชื่อว่า The Scarlett Clinic เปิดอยู่ที่สยามพารากอนชั้น2นะคะเปิดมาประมาณจะเข้าปีที่2แล้ว แล้วปีนี้เราก็มีการถ่ายภาพ ชุดใหม่ให้โดยที่พี่ชาติเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์หลักของที่ร้าน แล้วก็เป็น partner ของปลาด้วย แล้วก็มีคุณตันด้วยนะคะ ทีนี้ก็ ที่ร้านเนี่ยเราก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับความงามทุกรูปแบบตั้งแต่ ดูแลเรื่องรูปร่างหน้าตา ทั้งผิวหน้ารูปร่างสำหรับคนที่แบบอยากจะผอม หรือว่าหน้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาใช้บริการที่คลินิก
หน้าแบบนี้ใช่ไหมหน้าแบบนี้
<laughs> อันนี้ถือว่าผ่านการ ดูแลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเอา before and after
Before แย่กว่านี้เอาง่ายๆอันนี้ขนาดทำแล้วนะ ถ้า before จะดูไม่จืดเลยนะ
ค่ะ แล้วก็หลายคนเขาจะชอบคิดว่า Scarlett เนี่ยแพงมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเป็นคลินิกที่ราคาสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าใช่ค่ะ ก็คือ rate ราคาของเราเนี่ยไม่ได้แพงกว่าที่อื่น แต่ว่าคุณภาพของเราเนี่ยคือแบบ ทุกคน
เครื่องมือดีๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ ก็มีการนำเข้าเครื่องมือมาจากต่างประเทศหลายๆตัว
ท็อปทุกตัว
ใช่ก็ดูอย่างพรีเซนเตอร์เรานะคะ
ใช่ไหม ไม่ชี้มาทางนี้มั้งเลย
อันนี้ด้วยนะคะ จะบอกค่ะ
คือ อย่างตอนนี้มีอยู่กี่สาขาหรือว่าทำ
ตอนนี้มีหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่พารากอนค่ะ
จะมีขยายขยาย
ก็ต้องให้ทุกๆคนช่วยโปรโมทนิดนึงนะคะ เผื่อว่า
เผื่อว่าจะขยายสาขาที่ 2ใช่ไหมหลังจากวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีการขยายค่ะ
อย่างพี่ชามีส่วนยังไงบ้างครับสำหรับคลินิกนี้
จริงๆแล้วชาก็อาจจะเป็นคนน้องสุดท้องเลยนะคะเรียกว่า เริ่มต้นมาเป็นทางด้านของ คุณตาลพี่ปลาแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนน่ะนะคะที่อยู่ในวงการของความงามในตัวชาเองเนี่ยชาก็ไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่เคยไปทำธุรกิจอะไรที่เป็นเรื่องราวของธุรกิจ แล้วก็โดยความรู้สึกโดยส่วนตัวก็รู้จักกับคุณตันอยู่แล้วสนิทกับน้องปลาอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ โอเคกันเลยนั่งคุยกันว่า ถ้างั้นก็เราลองมาลองทำกันดูเพราะว่าคิดว่าเรื่องความงามหรือเรื่องการรักษาสุขภาพหรือเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ไกลจากตัวชาเกินไปอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่2แล้วที่เราร่วมงานกัน
ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าประจำของร้านอยู่แล้วต้องใช้บ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะอย่างพี่ชาตินี่ก็ถือเป็น beauty icon คนหนึ่งของเมืองไทยนะปาก็รู้สึกว่า ผ่านมานานก็ยังเห็นชีสวยตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าพี่ชาก็เป็นพี่สาวเป็นเพื่อนด้วย
ค่ะ คือเริ่มแรกเราก็สนิท
สนิทกันก็เลยคิดว่าเป็นคนที่เหมาะสม
กันนอกรอบนะพูดถึงนะคะแบบ สนิทกันคุยกันไปกินข้าวไป หาคุณตันที่ตรงแถวแฟรงกี้
ฟังกี้
ฟังกี้เลยนะ
เดี๋ยวเขารู้หมด
เดี๋ยวเขารู้หมดโอ้โหเขาไม่รู้เลยนะคุณ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่ามีใครรู้
ตันไม่มีใครรู้เลย เราก็แบบเจอกันอยู่แล้วค่ะไปทานร้านอาหารก็ไปทานช็อกโกแลตบ้างเจอน้องปลาคือมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็วันหนึ่งก็เลยได้คุยเรื่องนี้กันขึ้นมาค่ะก็เลยเดินทางกันมาจนถึงวันนี้
ก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คุณตันก็สนใจอันหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณตันมองว่าธุรกิจความงามเป็นไงบ้างคะคุณตันคะ
จริงๆแล้วคุณตันริเริ่ม
ก็
โปรเจกต์นี้เนาะ
คนส่วนใหญ่ก็ใช้เงินกับความสวยความงามกับลูก กับผิวหนังอะไรเงี้ยใช้เป็นส่วนที่ใช้เงินมากที่สุดของคนสมัยใหม่
ค่ะ
อย่างพี่ชาวันนี้ถ่ายแบบเป็นยังไงครับแฟชั่นเซ็ตโชว์ผิวยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คิดว่ามันก็คงไม่ได้ยากเย็นอะไรมากค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา
ถนัดอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็ทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นการที่วันนี้เรียกพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนกันมาเนี่ยเพราะว่าเราก็อยากจะมาอัปเดตว่า ตกลงวันนี้เราขึ้นมาถึงปีที่2แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ต้องแบบลดแสงนิดนึงไหมครับว่าผิวเปิดมาแบบออร่าเบลออะไรอย่างเงี้ยเออต้องลดแสงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะว่าไปวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการถ่ายนะคะการถ่ายภาพที่เราจะเริ่มมีการเปลี่ยนเซตแล้วก็มีการโปรโมชั่นกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตันด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ คุณตันก็ให้เกียรติมาวันนี้ด้วยกันเพราะว่าไม่ได้เจอแกก็นานแล้วนะ
ใช่
<laughs> นานพอสมควร
คือถ่ายรวมกันสามคนเลยเหรอครับเซ็ตนี้
เดี๋ยวจะมีถ่ายคุณตันกับพี่ชา
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวจะ
โอ้โห
ค่ะ
ถ่าย
เซ็กซี่เยอะไหมครับดูเซ็กซี่ไหมครับพี่ชา
<laughs> ประกบคู่ประกบคู่
ผมพบซื้อผ้า marker ครับ
เดี๋ยวนี้ต้องดูกันอีกทีนึงว่าจะถ่ายเป็นลักษณะไหนแต่ว่าเราคงไม่ได้เน้นเป็นเรื่องของความเซ็กซี่แล้วค่ะเพราะว่าคลินิกมันเป็นเรื่องของความสวยงามเน้นอะไรมากกว่าค่ะ
เน้นเรื่อง skin โชว์ผิวโชว์
สุขภาพของผิว
สุขภาพของผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยประกบ
ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะว่ามันเข้าสู่ปีที่2แล้วเงี้ยเราจะจัดแคมเปญอะไรที่พิเศษมากยิ่งขึ้นไหมคะ
โอ้ผมเป็นคนจัดเลยครับผมเป็นผู้ถือหุ้นเฉยๆเลยครับผมก็มาอยากจะเจอมาช่าอย่างเดียวนะครับ
เรา มีโปรแกรมในการที่จะ ทำลดราคาหรือว่ามีการทำโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะและแต่ช่วงๆว่าแต่ละช่วงนี้จะเป็นอะไร
ช่วงนี้ไม่เอาพิเศษแล้วครับรอบ2 ปีแล้วครับ
ก็
แถม iPhone 6 1 เครื่อง
<laughs> ค่ะ
น้องปลายิ่งล่นล่นล่นไปเรื่อยๆขึ้นมาก่อน
ค่ะก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมสำหรับที่จะทำให้หน้าเป็น V shape อะค่ะที่จะออกมาใหม่นะคะ ถ้า สาวๆหลายคนของคนไทยก็อาจจะมีแบบปัญหาเรื่องทำไมหน้าเราไม่เรียวทำไมหน้าเราหย่อนคล้อยอันนี้ก็จะมา ปรึกษาที่ Scarlett ได้ค่ะ
พี่ชาค่ะได้พี่ใหญ่อาหมาเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้พี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ไม่ต้องพูดแล้วอันนี้เป็น <laughs> ลูกสาวคนโตแล้วมั้งแต่คืออยู่ด้วยกันมาเป็น30 ปีแล้วค่ะตอนนี้ก็
อ้าวมาช่าอายุ10 24เองไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ทำงานอยู่ในวงการนี้มาแบบตั้งแต่อายุแบบโห20 กว่าขวบเลยเล็กๆมากก็เจอพี่ใหญ่แล้วค่ะ
เรียกว่าทุกงานพี่ชาส่วนใหญ่ไว้ใจพี่ใหญ่ใช้พี่ใหญ่บริการ
โอ้ยเยอะเยอะแยะมากค่ะเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมาเยอะแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันแค่ ไม่ได้แค่ในงานนะคะเราก็เป็นสนิทกันไปจนถึงส่วนตัวชีวิตส่วนตัวทำงานมันนานเกินจะเล่าแล้วแหละ
อืม
ค่ะ
โอเคนะ
หลังจากถ่ายอันนี้ไปก็อีกสักไม่เกินเดือนนะคะ ก็จะมีการยิงออกตามสื่อต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะมีออกทางโซเชียลมีเดียของคุณตันด้วยนะคะ
แบบคนตามมาจีบมาช่าอะไรเงี้ย